สวัสดีค่ะ วันนี้เย็นจะพาทุกคนมาทำขนมปั้นขลิบกันแบบง่ายๆนะคะ ไม่ใส่น้ำปูนใสแต่รับประกันว่ากรอบอร่อยนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะทำตัวไส้ก่อนนะคะ ใช้ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกนะคะ นึ่งสุกแล้ว 500 กรัมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ 250 กรัมค่ะ และตามด้วยเกลือนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำมันพืชนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้จะไม่ใส่กะทินะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ขนมของเราอยู่ได้ไม่นานค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปผัดนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เราก็จะผัดเข้าไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไส้ของเราจะเข้ากับน้ำตาลดีนะคะ เราก็จะบี้บี้เขาด้วยนะคะ เย็นจะไม่ทำให้เขาละเอียดมากนะคะ อยากให้มีความเป็นเม็ดถั่วเขียวอยู่นะคะ ผัดได้ประมาณนี้เราก็ปิดแก๊สลงได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็พักไว้ให้เขาเย็นนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะไปทำตัวแป้งกันค่ะ ในส่วนผสมของตัวแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีนะคะ ตาดาวฟ้าค่ะ 400 กรัมค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะ 100 กรัมค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็คนน้ำมันพืชให้เข้ากับแป้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ 120 กรัมค่ะ ให้ทุกคนค่อยๆทยอยใส่ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวหมด ไม่งั้นเขาจะเหลวเกินไปนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนวดนะคะ นวดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ พอแป้งของเราเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะปั้นได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปห่อขนมกันนะคะ เราก็จะปั้นไส้ถั่วเหลืองก่อนนะคะ ถ้าใครชอบลูกเล็กกว่านี้ก็ปั้นให้ไส้ถั่วเหลืองเล็กกว่าตัวแป้งนะคะ เย็นก็จะเอาลูกประมาณนี้ค่ะ หรือถ้าใครชอบลูกใหญ่ก็ปั้นได้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาห่อนะคะ เราก็จะคลึงแป้งให้แบนนะคะ หลังจากที่เราคลึงแป้งให้แบนแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำไส้มาใส่ค่ะ จากนั้นเราก็บีบแป้งให้หุ้มไส้นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการพับกลีบนะคะ บีบแล้วก็พับแบบนี้ค่ะ บีบแล้วก็พับค่ะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะ บีบแล้วก็พับ บีบแล้วก็พับแบบนี้ค่ะ ยินก็จะปั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด 75 ตัวค่ะ แต่ว่าไส้ถั่วเหลืองของเราก็เหลือนะคะ เหลือประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันนะคะ ใส่น้ำมันให้ท่วมกระทะนะคะ จากนั้นก็ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ รอให้น้ำมันร้อนแบบนี้ค่ะ เราค่อยใส่ตัวขนมของเราลงไปนะคะ หลังจากที่เราใส่ขนมลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคนเขานะคะ พยายามคนบ่อยๆนะคะ ไม่งั้นขนมของเราจะสุกไม่ทั่วค่ะ สีเขาจะได้เหลืองสวยนะคะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสีของเขาจะเหลืองสวยค่ะ สีเขาเหลืองประมาณนี้เราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันสีเขาก็จะเข้มขึ้นอีกหนึ่งระดับค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปั้นขลิบของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ